สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่ อำเภอ Phimai จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับที่ผมขับรถผ่านก็เป็น โรงพยาบาล Phimai นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใจกลางเมือง Phimai นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าก็มีไฟแดงนะครับ ซ้ายมือ เห็นเป็นลูกศรชี้ไปว่าไทรงามนะครับ ไม่รู้ว่าไปกี่กิโลเดี๋ยวผมจะไปดูตลาดก่อนนะครับ ไปดูตลาดของอำเภอ Phimai จังหวัดนครราชสีมานะครับว่า ตลาดของ Phimai นะครับ ตลาดอำเภอ Phimai นั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชม โอ้ที่นี่ก็มีพิพิธภัณฑ์นะครับคุณผู้ชม ที่ Phimai ตรงบริเวณนี้เป็นสะพานนะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ Phimai เลยนะครับคุณผู้ชม มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติด้วยนะครับทางด้านซ้ายมือครับ ก็มีป้ายยินดีต้อนรับสู่เมือง Phimai ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับอุส่วนอุทยานประวัติศาสตร์ Phimai ก็ให้ตรงไปนะครับ เห็นมีป้ายให้ขับรถตรงไป ก็มีไฟแดงนะครับในอำเภอ Phimai ก็เป็นอำเภอที่เจริญนะครับเจริญพอสมควรนี่ครับ โอ้ทางด้านขวามือผมมองเห็นแล้วนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ Phimai ทางด้านขวามือผมนี่เองเดี๋ยวเราก็คงจะได้ เข้าไปชมบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับอุทยานประวัติศาสตร์ Phimai นะครับ ปราสาทหิน Phimai นั่นเองนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นเป็นรั้ว มีดอกไม้ล้อมรอบอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับพาทุกท่านขับรถชมบรรยากาศ ในเมือง Phimai นะครับในอำเภอ Phimai จังหวัด นครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะครับไปดูบรรยากาศใน ตัวเมือง Phimai กันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวเมืองเขานะครับ ข้างหน้านะครับผมมองเห็นเหมือนเขาเตรียม จัดงานอะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองลองขับไปดูนะครับว่ามันมันคืออะไรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยมาที่นี่นะครับ โอ้เหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นตลาดนะครับ ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เหมือนกับว่าจะเป็นตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจอดรถ แล้วก็ลงไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ